ยังนายกัตวะเมตุนังธรรมังปฏิเสวยะนัมสุราชานกตายปิปรายโกเตสังวะโตโยปนาปิโกกามาวารัญญอริยังเสยสังฆาตังอริยะยะถารูเปอริยาดาเนราชาโนจรังเหตวหาริยังบันเดยวาปปายยังวาโจรสิบาลสิมนุสเทโนติติตถารูปังปิโกอาริยังเรียมาโนยัมปิปรายโกเตสังวะโตโยปนาปิโก สัญเจจามนุสวกังขิเวตาวโรปยาสัทธรกวัสสปริยสยปรณวันนังวสังวนยมรายวัสมติปยังโภปริสเกงตุหิมินาปปะเกนะรุจิวิเตนะมตันเนจีวิตาสยโยติอิติจิตมาโนจิตสังกโปเนกปริยเยนะมรณะวานังวสังวนยมรายวัสมติปยยังปิปรายโกโหติสังวาโส โยปนาภิโกนาภิชานังอุตเลมานุสธามังอตุปนายิกังรามยยานะสรังสมุราจริยาอิติจานามิอิติปิสามิอิติตาโตปริหินสมเยสมุกายามโนสมุกายมหานุโหอาปนุวิสเปโกเอวังวารยาจานะมิวังเอาโสเอาจังยานามิปสังปัสสามิตุชังมุสวารปิติอัญญตราทิมานายัมปิ